ชิงแชมป์โลกเป็นตัวลัน โอ้ เอาละเปิดเลยนะครับตอนนี้ สนามชิงแชมป์โลกก็มาถึง มอบรางวัลนะครับ นี่เป็นรางวัลก็ก่อนแข่งขัน นะครับ โอเคครับโอเคนะครับนี่คือรางวัลก่อนแข่งขันนะครับเอาครับโอเคนะครับ นี่ครับ มาจาก3ประเทศนะครับทั่วโลกนะครับเพราะนี่คือโอเค รับไปเลยครับนี่คือไม้นะครับ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับนี่นะครับถือไว้ครับถือไว้ นี่ครับ นี่ครับเป็นการมอบไม้ครับ ถือครับ นะครับเอาครับก็ เอาเลยครับ เอาเลยครับโอ้โหได้ไปแล้วนะครับตอนนี้1แต้มเอาเลยครับโอ้โห
ว้าว
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับลูกขาออกครับ เก่งๆเอา โอเคครับเอาเลยครับเอาเลยครับโอ้โหฮัจฮัจ โอเคโอเคนะครับ มีการแข่งขันสนุกเกอร์วิบากชิงแชมป์โลกก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับตอนนี้นะครับเหลือลูกสุดท้ายนะครับ ดูนะครับว่า แชมป์จากประเทศกัมพูชา เห็นว่าจะได้หรือเปล่าเอาครับ นะครับยิงนะครับเอาเข้านะครับโอ้โห ชนะไปแล้วนะครับการแข่งขัน สนุกเกอร์วิบากชิงแชมป์โลกก็ได้ผู้ชนะเป็นแชมป์โลกแล้วนะครับณตอนนี้นะครับเดี๋ยวจากนี้ไปก็เป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะนะครับและ รวมรองอันดับ2โอเคนะครับ เดี๋ยวมาได้มอบรางวัลกันนะครับ โอ้อยู่บนบัลลังก์นะครับเอาที่2นะครับขึ้นพร้อมกันนะครับ เอาละครับ นะครับเอารางวัลนะครับรางวัลนะครับที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งก่อนนะครับเอาที่โหลก่อนนะครับที่โหลก่อน เอาที่นี้ครับรองนะครับ เอาละครับมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นี่คือกระทะเกียรติยศนะครับสำหรับคุณนะครับ ลำดับ3นะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วมาแล้วครับอ๋อ นี่นะครับใช้งานอเนกประสงค์ครับโอ้โห เอาถือไว้ก่อนนะ และนี่คือรางวัลอันดับหนึ่งชนะเลิศ นี่คือรางวัลอันดับหนึ่งชนะเลิศ สนุกเกอร์วิบากชิงแชมป์โลกนะครับนี่นะครับ โอ้โห เอาฉลองเลยครับฉลองเลย เอาเลยครับตอนนี้นะครับก็ขอบคุณจานดาวเทียมนะครับที่ ถ่ายทอดสดไปยังทั่วโลกนะครับ นะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับนี่ครับตอนนี้ FC แฟน สนุกเกอร์ทั่วโลกกำลังรับชมนะครับก็ขอบคุณนะอย่าลืมติดตาม SuperFit นะครับในทุกช่องทางด้วยนะครับนี่ครับคือแชมป์นะครับโอเคนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาสัมภาษณ์นะความรู้สึกนะครับหลังจากที่ได้แชมป์โลกไปแล้วนะครับสนุกเกอร์วิบากชิงแชมป์โลกนะครับว่าเป็นยังไง ตุกะเบตุจุชุบะละเฮบตุชุบะ
Yeah.
โอเค อันนี้น่าจะเพิ่งลงออกจากรูนะครับ
เฮ
ตูเฮตูเฮตูบัตเกจี เฮ้
No.
Oh no no อ่ะบัตเกจี
Yeah.
อ่า yeah นี่ครับ อันนี้นะครับกว่าจะมาถึงนะครับ หลายชั่วโมงนะครับ ลงเครื่องมานะครับ อยู่กลางเกาะนะครับแอปเปิลเกตเกตเกตฮับ
Yes.
อาสุวกามาดาฮัมบะช
Oh, yes.
มึงรู้เรื่องอะไรครับ อะไรครับก็อย่าลืมฝากติดตามแฟนๆนักสนุกเกอร์นะครับชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ ว่าสนามปีหน้าเราจะแข่งที่ไหนนะครับ สนามไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะตอนนี้นะครับกำลังฮิตกำลังฮอตนะครับ เอานะครับ นี่คือสนามนะครับ สนามวิบากสนุกเกอร์วิบากชิงแชมป์โลกนะครับ โอเคนะครับ โอเค เอาฉลอง เอาเอาเฮ้